สุขสบายดีเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ใกล้เวลาเคลื่อนศพแล้วเนาะพี่น้อง เมื่อกี้นี่เป็นรถแม่สีขาวเนาะ ผ่านหน้าบ้านเมื่อกี้นี่ นี่รถแห่ศพกำลังเคลื่อนที่เนาะพี่น้อง นี่รถเคลื่อนศพเนาะพี่น้อง แม่เฒ่าก็สิเอาลงค่ำแหน่น้อยหนึ่งพี่น้อง เพราะว่ารถแก่ศพเพิ่นติดงานเนาะ ทางหนองไหปัง นี่ก็ 3-4 โมงแล้ว
สบายดีพี่น้อง
คนก็บ่ค่อยหลายเนาะพี่น้อง
มีบ่สูบลมบ่นาง
จักแล้วบางสูบเขายังอยู่บ่ ว่าบ่หลายกันหลายแน่เนาะ คนเนาะ เพื่อ
หลายอยู่
แห่ไปเบิดผู้คนก็สิหลายอยู่เนาะ รวมกัน แต่คราวแต่กี้ แต่คราวบ่ทันมีรถจักรเนาะพี่น้อง ก็สิย่างเบิดผู้คนเนาะ ย่างตามทาง ข้ามาก็สิลัดท่งนามาเนาะพี่น้อง อันนี้มีรถจักรรถใหญ่แล้วก็ผู้ย่างผู้ขี่เนาะ คนก็เบิดเพียงเท่านี้เนาะ สาวแพงก็สิได้ขี่มอไซค์ไปนำหลังคือกันพี่น้อง ขี่ได้สาวแพงบ่ย่างได้ ย่างบ่ทันหมู่แท้ๆเลยแนวนี้ ฮอดผีปราสาทแล้วเนาะพี่น้อง อ้าว รถคันนี้เฮ็ดไปแล้ว ถอยหลังบัดนี้ ถอยก็ถอยยาวเกินพี่น้อง เข้ามาบริเวณปราสาทเลยพี่น้อง คนแต่ละคนก็หาฟืน หาหักไม้ หาหักหนามเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
บ่าวดาวเจ้าสิหักไปเฮ็ดหยังไม้นะ
ตามฮีตเพิ่น
ตามฮีตเนาะ เฮาก็บ่ฮู้ ผู้เฒ่าพาหัก เอาไม้ตายกับหนามไปก็เฮ็ดนำเขา คันบ่ถามผู้เฒ่า <laughs> จักหน่อยสิว่า Sawphaeng เขาเจ้าหักไปเฮ็ดหยังหนามกับอัน หนามกับไม้นะ <laughs> หักไปจูดซอยกันพี่น้อง อันบ่หักไปเฮ็ดหยังไม้กับอันหนามนะ
ไม้อันนี้คือไปซอยอ่อยไฟ เพื่อให้ไฟได้ติดง่ายขึ้น
จังซั่นบ่ หนามเด้ซะ
หนามก็คือความเชื่อคำว่าเสี้ยนหนามบ่ให้มาถิ่มมาตำ
จังซั่นบ่
ไปเผาพร้อมกับผีที่ว่าย่านสิมีโชคร้ายเบื้องหน้า
จังซั่นบ่
ต้องเอาน้ำไป
นี่ฟังเอาเด้อพี่น้อง เพิ่นฮู้อันนี้ Sawphaeng เอาบ่ฮู้เนาะ
จังแล้ว
เขาพาหักแล้วก็หัก หักเอาหนามแน่
กับ บ่ให้มีหนามมาทิ่มแทงหรือว่าในชีวิตของเฮาล่ะบ่แม่นมีเสี้ยนมีหนามหั่นนะ
อาโก้ย Sawphaeng ก็
เชื่อว่าแนวนั้น
อยากได้หนามแฮง <laughs> ปักจนเลือดออก
<laughs> เชื่อว่าแนวนั้น
แค่ปลาเมาได้เห็นอยู่
เดี๋ยวอยู่
ว่าคนสิบ่หลายก็หลายอยู่เนาะ
หลายเลย สมควรอยู่
สมควรอยู่พี่น้อง อันเบิ่งตอนเช้ามาย่อมมาแยม บัดพอเอาอันผีลงป่าหลายอยู่เนาะ
เอาน้ำเอา เรื่องนั้นก็บ่อย่างที่เรื่องกินเรื่องโตหางซาวนี่ กูสิได้ได้เขียว กูฟังยุ่งเดียวเห็นสองวันสองสามวัน ตีแล้วไก่อยู่บ่ครับ เขาบอก ทางก็ซื้อยาสูบยาสูบแล้วเนี่ยเขาจะสูบ เนาะ เห็นว่าได้เล่าก็เป็นเด็กเนาะ เราก็บ่ได้ถามมันดอก เราก็ได้ อายเล่าเลยเฮ้ยเนาะ เขาว่างแล้วเบิ่งกัน บ่เบิ่ง ได้หมดหน่อยมันตาย ไปย่องอยู่บ่อน
สังฆราชไหว
เขาบ่เคยถืกตีนแน่นอน แพงแม่
เห็นบ่อยากชัดเลย
มันบ่ได้ลูก โอ้ มันได้ลูกหลายเลย
บ่ตัวนี้
ไก่เขียวน่ะมีต่อแล้ว มันก็พอเตะแล้ว ผู้ชายชอบผู้ชาย
เออ
แนวมันต่อใหญ่
ตอนนี้ก็ยาพ่อหรือว่ายาคูเนาะ หรือว่าจัวก็สิเข้าไปวางเพลิงก่อนพี่น้อง เอาธูปเอาเทียนเข้าไปวางก่อน หลังจากยาพ่อหรือว่ายาคูวางแล้ว ก็เป็นประชาชนเฮาเนาะ เข้าวางเพลิง
บ่ดีๆ แล้วค่ำมืดก็บ่ได้เข้า
เสียงมันคือปึ๊บมา เอ้า เฮิมๆ คือบ่มี ยา
จุดแบบเงียบๆ พี่น้อง บ่มีบั้งคุบั้งโพกบ่ ถ่าแต่ดนเลย นี่เด้ นึกว่าบ่มี ใจเย็นๆ เท่านั้น ไปสู่หยัง สุคติ
ไปสู่สุคติ ไปขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเด้อ
หลังจากเฮิงแล้วก็เมือบัดนี้ เมือพี่น้อง ก่อนเมือนี่ก็มีอันนี้เด้ ล้างน้ำอบน้ำหอม
หอมพี่น้อง
เฮ็ดตามฮีตตามคองพี่น้อง
เอาไปโลดไอ้ โอ้ย
เป็นความเชื่อถือเนาะพี่น้อง เวลาล้างน้ำอบน้ำหอมก็สิมีสุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืน มั่นยืนเนาะ เบิดน้ำอบน้ำหอม
เอาด้าพานี่
อย่าพอก็จนแขนถ่ายอ่อนตอนเนาะพี่น้องเนาะ เต็มแฮง ส่งสการแล้วเฮาก็มาเฮือนเพิ่นคือเก่าเนาะพี่น้อง ป้าเมาเนี่ยคุมงานอยู่พี้ บ่ได้ไปป่าซ้ำ
ป้าเมาเผาอัน ป้าเมาเผาสับให้เจ้าของเฮือนเขาเจ้า
เผาสับ
กับสาวหลังแม่น สาวหลังและมั่วเมียนอุคลุปอยู่กับลูกหลานเพิ่นสองสามคน ป้าเมาว่าสิยิบสิน ว่าสิยิบสินเลี้ยวมาเพราะ
เห็นหุ่งตอนนั้นเนื้ออยู่บ่เนาะทางหลัง
พูนมาเบิ่งแหน่ผู้อุคลุปนะ
อันป้าเมาบ่ได้ไปป่าบ่ได้ไปส่งน้ำเพชรอันน่ะ
ไม่เรียก
เผาสมบัตินะ <laughs> อีหยังสมบัตินะ
เอาสมบัติให้เรา โอ้ยเผาอาหารกันกินหมอแหกแต่กระโปแต่ว่ายันมาค่ะไป
เจ้าว่าจังสั้น
กับลูก กับลาเล่าล่าง นี่ก็เก็บผักเก็บหยัง
ถ้าว่าเขาแนวหาป้าเมาถามหานำไปก็บ่เห็นเนาะ มาแล้วได้ยินข่าวว่าเราบ่ได้มาว่าซะ เราเผาเฮือนว่าซะ
อยากนอนพี่น้องเอ้ยอดนอนบ่อยากได้อยากนอนเดียวนี่
ตอนมันกินบ่ได้ขึ้นฮอด
มาแต่ป่าก็หิวผมดู
มาแต่ป่าเลยหิว อัน ผู้หมวกสีน้ำเงินน่ะเนาะ
เอิ้นเด้อ ไอ้เลี้ยวมาแน่
ยินบ่ ผู้หมวกสีน้ำเงินน่ะกินแต่มื้อวานนี่จนฮอดมื้อนี่
กินลายมือแล้ว กินลายมือแล้ว
กินหลายมื้อวะ
ทำไมเฮานี่ กินตลอดเลยอยู่นี่พอ3 มื้อแล้วเดี๋ยวนี้
มากิน3มื้อแล้วพี่น้องดูใหญ่ใหญ่เนาะย้อนเฮือนดีพี่ย้อนเฮือนดอง
ชุพูน
เลยมันพี่
<laughs>
นะคันนั้นสิมีเงินน่ะมีแต่คนมี4 5 4 6ปันน่ะ โดยพี่น้องกันว่ามวนหัวนึมวน
ไปชื่อเลขยังมานี่ ยัง
คือ 66
มื้อนี้บ่
66บ่
รถมันไล่แต่พี่ไปหมด
อ้าวเสียหัว
รถไล่แต่พี่ไปหมดเลยซื้อ 66
66 เพิ่นเบิ่งทะเบียน
อันซบลงป่าแล้วก็มื้อแลงก็สิบ่ได้มีคนดอกเนาะพี่น้องเนาะ
เอ้าเลี้ยวไปเห็นอันรถคันนี้มาถือเอ้าคือรถคำแดงเนี่ยว่าบ่แม่นดีเอ้าอ่ะเพิ่นก็มางานแม่เฒ่าเต้านี่เนาะว่ะ
มาเฮือนญาติอันหยังเพื่อนเก่า
เราหยอกเพิ่นเชียวว่า
<laughs> มาเสี่ยวเก่าเพิ่น
แม่เฒ่าเต้านะเราหยอกบ่คำแดงน่ะเสี่ยวเราอ่ะ
บ่เสี่ยวในได้พอดละวงหอมได้กะคู่ฮอบนำกันนะ เพิ่นก็มาส่งสการ เพื่อนเก่าเพิ่นพี่น้อง
เพื่อนรุ่นหลาน
เพื่อนรุ่นหลานรุ่นแก่
แม่น เพื่อนรุ่นหลานหั่นเด้น่ะ
กะโหลดอ้ายฮะกะโหลดนายแดงนะแล้วแก่ยาพอแก่ยังคูณอ่ะ
ว่า เห็นแก่มาแล้วคือรถคำแดงแต่ว่า
แปดเด็กน้อยเด็กผู้หนึ่งอ่ะน้อยน่ะ แปดแล้วก็มาใส่ บวชนั่นน่ะสาม
เพราะว่าบ่ได้มาบ่
บ่
ถ่ายไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆดู
มาฮอดนี้เฮาก็สิขอปิดคลิปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อ ผู้ใดเข้ามานำหลังก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อรอชมคลิปใหม่ๆของพวกเฮาเนาะ สบายดีสบายดี
สบายดี
ป้าเมาหิวนอนเจ้าคือจังสิเมื่อเฮ็ดงานอยู่
ว่าข่อยส่งข่อยสิกินกาแฟแล้ว
สิกินกาแฟอีกเลยมื้อนี้ข่อยเห็นเจ้ากินซองจอกเลยนะ
ข่อยบ่ทันกินได้
กาแฟดำนะแต่เช้า
ข่อยพูดถิ่ม
พูดทิม
<laughs>
ไปซะ
อมแล้วมันหวานแน่
เฮาก็สิไปเบิ่งป้าเมาเฮ็ดงานต่อเนาะพี่น้อง
ไป